พาทำซุกี้โรลง่ายๆแต่อร่อยไม่เบากับน้ำจิ้มสุกี้เทศไทย มารออะไรลุยกันเลย ลวกผักกาดขาวประมาณสองหัว ลวกเห็ดเข็มทอง ลวกเส้นหมี่ขาวหรือวุ้นเส้น หั่นแครอทเป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมหมูสับ ใส่รากผักชีที่โขลกแล้วลงไป แล้วนำทุกอย่างมาใส่รวมกัน อยากใส่อะไรก็ใส่ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลย และก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วนำมาม้วนด้วยผักกาดขาวเป็นโรลแบบนี้ จากนั้นนำไปนึ่ง สุกแล้วก็จะได้ประมาณนี้เนอะทุกคน และเราก็ราดด้วยน้ำจิ้ม หรือจะจิ้มต่างหากก็ได้อร่อยสุดๆไปเลย เพราะวันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้เทศไทย การันตีความอร่อยโดยฉั่วฮะเส็ง
เข้มข้นถึงเครื่องเทศไทยแท้ อร่อยโดยไม่ต้องปรุงเพิ่ม
มีสองรสชาติให้เลือกก็คือรสกลมกล่อมอร่อยกลมกล่อมกำลังดี ทานได้ทั้งครอบครัว และรสจัดจ้านจัดจ้านเผ็ดซีด เข้มข้นถึงเครื่องไม่ง้อพริกกระเทียม ใครชอบเผ็ดต้องลอง ส่วนเรานี้ชอบรสจัดจ้านมากๆเลย ซีดสุดๆ น้ำจิ้มสุกี้เทศไทยอร่อยและดีต่อสุขภาพไม่ใส่ผงชูรสไม่เจือสีสังเคราะห์โซเดียมต่ำกลูเตนฟรีอร่อยไม่ต้องปรุงเพิ่มมาลองกันนะ